อัจฉริยะด้านการต่อสู้ แต่แล้วคู่ต่อสู้คนต่อไปก็ปรากฏตัวขึ้น สามีของเธอสังเกตว่าคนนี้ไม่ใช่คนที่เขาจัดไว้
นี่วันนี้ทานนี่คืออย่างวะครับเนี่ย ตีนวัวครับเนี่ย ตีนวัวแล้วก็ มีหางวัวด้วยเนี่ย แล้วก็ เลือด <laughs> เนี่ยชั่วครับชั่วเนี่ยชั่วเนี่ยคืออะไรดี <laughs> แล้วก็ขี้เพี้ยครับต้ม สุกหมดแล้วครับนี่ก็คือว่า กีบงัวครับเนี่ย เห็นปะ เป็นกีบวัวเนี่ย เราทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วครับเนี่ยตุ๋นคือยังไม่ได้ทำเขาต้มมาให้เปื่อยก่อนครับ แล้วค่อยมาทำกับข้าว ดีเพื่อน เพื่อนผมเขาทำวัว อืม มันบอกว่าเดี๋ยวมึงขายข้าวนะปังนู่นแหละค่อยมาให้กู <laughs> โอเคครับชีวิตอยากกินอะไรกินครับที่เราชอบนะ คนอื่นเขาไม่รู้ว่าเราชอบกินอะไร เราต้องทำกินเอง อยู่ไม่ถึงพันปีครับร้อยปีก็ตายมาแล้วโอเคครับ <laughs> ฮิว